ที่เห็นนี่คือคณะสงฆ์ลาว พระอุบาสกอุบาสิกาจากประเทศลาว150 ชีวิตมาเวียนเทียน มาประทักษิณ รอบ สาลวันสถานที่พุทธเจ้าปรินิพพาน เสียงดังมากสวดเสียงดังมากมาจากลาว ดูไม่ออกนึกว่าเป็นชาวไทย <laughs> มาสี่คันรถบัส150 ชีวิตนอนที่วัดทิเบตไม่ได้นอนวัดไทยนอนวัดทิเบตนะชาวพุทธลาวนอนวัดทิเบตเมื่อคืนนี้วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2556 มาจากหลายแคว้นนะผสมกันมาเป็นกองทัพธรรมเลยเป็นกองทัพธรรมที่สมบูรณ์แบบมากของลาวในรอบปีก็ว่าได้150 ชีวิตพระสงฆ์ประมาณ20 กว่ารูปที่เหลือเป็นญาติโยมมีผ้าห่มพระพุทธหลายผืนทีเดียว นำมาจากประเทศลาว จากล้านช้าง ดูเสียงสวดของโยมเขาเนี่ยดังมากกระหึ่มเลย จากประเทศลาว หลายแคว้นมารัฐบาลลาวอุปถัมภ์ นะคณะอุบาสกอุบาสิกาลาวไม่แพ้ชาติใดในโลกยิ่งใหญ่มากฟังแล้วปลื้ม <laughs> นะ ชมเครื่องแต่งการแต่งตัวชาวลาวจะแต่งตัวสวยงามมาก นะ ขบวนแห่ยาวมากขบวนคนไทยกระร้องกระแรงมาหลายคณะของเราก็มาเป็นหมู่เป็นปึกแผ่นพรึบเยอะเลยจริงๆนั้นชาวไทยมาเยอะกว่าแต่ว่าชาวไทยแตกมาหลายทัวร์หลายคณะมา ก็เลยกระล้อมกระแล้ม <laughs> ชาวลาวมายิ่งใหญ่มาก มองครั้งแรกนึกว่ามาจากลำปางเห็นแต่งตัวคล้ายกันมาแต่งตัวคล้ายกับชาวเหนือไทยแต่ที่ไหนได้ มาจากลาว